ทักทายทุกคนคลิปนี้ที่ถ่ายคลิปดูเสื้อผงเสื้อผ้านี่นะ ถ่ายไว้ตั้งแต่เมื่อวานวันอาทิตย์นะทุกคน คือมีเวลา คืออเล็กเขามีเวลาช่วงเช้าไปถึงช่วงบ่าย แม่ก็เลยบอกว่าไปออกไปเปิดหูเปิดตานิดนึง เพราะว่าพอกลับมาจากจากห้างเนี่ยเขาก็จะไปติวข้อสอบดึกดึกดื่นดื่นเหมือนเดิมจ้ะ ก็ตามสะดวกเขาจ้ะ แม่ก็เลยบอกว่าต้องพักผ่อนสมองมั่งอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยพาลูกไปเดินห้าง แม่บอกว่าไปเดินข้างนอกกันไหม แต่เมื่อวานเนี้ยอากาศไม่ดีเท่าวันนี้ ก็เลยแบบว่าเออไปเดินห้างไปดูเสื้อผ้าตั้งใจ ชุดนี้สวยไหมทุกคน ชุดสีฟ้านี่สวยไหม นี่ มันเข้ากับชุดที่แม่ใส่วันนี้เลยนะ เออ เราก็แบบว่าน่ารักไหมทุกคน น่ารักเนาะ มันลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดูราคาก็จะประมาณห้า ห้าร้อยหรือหกร้อยนี่แหละ เออ นั่นแหละ แต่ก็ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ก็ไม่ได้เอาปะ ให้ทุกคนดูจ้ะ มันเป็นลูกไม้เนาะ นั่นแหละ ก็นี่ไง ของน่ารักตะมุตะมินะทุกคน กระโปรงกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย เออ เสื้อผงเสื้อผ้า เนี่ย โซนนี้ก็จะเป็นกระเป๋าต่างๆเนาะ ยี่ห้อต่างๆเนาะทุกคน ก็ เอ่อ บอกให้อเล็ก อเล็ก แม่ แม่ว่าจะซื้อไอ้กระเป๋าใส่บัตรให้ อเล็กเขาบอกไม่เอาแม่ยังไงเขาก็แบบ เขายังไม่ชอบอ่ะ เออ จริงๆถ้าแม่ ถ้าแม่ซื้อเขาก็เอานั่นแหละ แต่ แต่ว่า จะ จะ จะไม่ให้ซื้อแบบนี้เขาก็ไม่เอานะ แต่ถ้าแม่อยาก อยากซื้อให้อย่างเงี้ย เขาก็จะใช้อยู่ แต่ว่า แต่ถ้าเขาไปถามเขาอย่างเงี้ย เขาจะไม่เอาอะค่ะ เออ อันนี้เป็นถาดทุกคน แล้วถาดเนี้ย มันมีรูปเหมือนพระมหากษัตริย์ในสวีเดนนี่แหละ สมัยก่อนนู้นน่ะ มันเป็นลายแบบว่า เออ สวยอะ เป็นครอบครัวเลยนะ เขาวาดออกมาให้อยู่ในถาดอะ เออ เสร็จแล้วเราก็ให้ลูกมากินไอ้สปาเกตตี้เหมือนเดิม ทุกคนพอจะรู้นะว่าเข้าร้านนี้คือร้านอาหารอิตาเลียนที่ห้างใหญ่ในเมืองสต็อกโฮล์มอะทุกคน
Mm. Det går bra.
หืม
Det går bra.
ชอบอะนั่งทับเสื้อเขา
Det går bra.
หอมเนี่ย ชอบกินเหรอ ที่นี่อร่อยกว่าใช่ไหม ที่ไหนอร่อยกว่า ฟู้ดคอร์ท
Mm.
อันนี้อร่อยกว่า
Mm.
แดด วันนี้นะ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศา ปฏิโทโอ้โห แดดดีค่ะพี่น้อง ชมบรรยากาศ อู้ <laughs> ได้ยินเสียงธรรมชาติไหมทุกคนเสียงนกอ่ะ มันคง happy เหมือนเรา happy ในเวลามีแดดมา เฮ้ยชิงช้า ชิงช้า ชิงช้า นั่ง <laughs> นั่งชิงช้า เสียงดังมาก เสียงดังมาก ดูถูก นี่ที่ตามหา นี่นี่ เอาสักสองสามอัน ถั่วต่างๆ อันนี้ใส่พริกด้วย มะม่วงหิมพานต์ใส่พริก อันนี้รวม อันนี้ก็รวม นี่ก็รวม รวมแบบธรรมชาติ นี่อะไร เป็นพริก เป็น สไปซี่ ต่างๆ สวยจังธรรมชาติ แอปเปิลที่ปลูก แอปเปิลที่ปลูกใหม่เนี่ยดอกสวย นี่ นู่น คือน่าจะ เหมือนต้นใกล้บ้านนะทุกคน น่าจะเป็นแอปเปิลจิ๋วอะ ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยถ้าใครอยู่ที่นี่นะ แต่ทางนี้ว่าเป็นแอปเปิลจิ๋ว สีเหลืองๆนี่ไม่ใช่เลยนะทุกคน ดอกหญ้าฟันสิงโต ดู นี่สวยไหม สวยงาม ทุกคน มันจะร่วงโรยแล้ว เดี๋ยวต้องหาแบบ จะ สวยๆมันมืดไปนิดนึงอะทุกคน มืดไปนิดนึง ต้นหนึ่ง เออทางนี้ชัดหน่อย สวยอยู่ บรรยากาศ วันนี้แดดยี่สิบสององศา สุดยอดเลยจ้ะ ยังละสาว สาวกรีดมะเร็ง สาวกรีดมะเร็งนะจ๊ะ มื้อค่ำวันนี้อ่า <laughs> เป็นอะไร สปาเกตตี้ ซีฟู้ดจ้ะทุกคนมีกุ้งกับหอย ทางนี้เป็นปลา ทอดแล้วเนาะทุกคนเออนั่นแหละ ก็มีซอสนี่ ในซอสมะเขือเทศในใบเอ่อใบหัวเอ่อใบกะเพราเนาะทุกคน เกลือพริกไทยดำอันนี้เส้นจ้ะ เนี่ยจะจะใช้หนึ่งถุงเลยน้ำมันสำหรับผัด เอ่อมะเขือเทศหัวหอมใหญ่ เอ่อพาสลีย์เอ่อ อืม อะไรอะ ผักชีฝรั่งจ้ะโอ้ยนั่นเห็นบอกกระเทียมสับจ้ะ ประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวไปลงมือทำกัน เกลือนิดหน่อยค่ะ เกลือ พริกไทย พริกไทยดำ ใส่ไปโหลดเดี๋ยวผัดไปก่อน โอเคจ้ะทุกคน เดี๋ยวพักไว้ก่อนเนาะ ฉีกมะเขือเทศต่อจ้ะ โอเค เสร็จแล้วจ้ะ เดี๋ยวพักไว้ก่อน เดี๋ยวผัดหัวหอมใหญ่จ้ะ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง กระเทียมสับ ให้เด้อ ใส่ซอสลงไปจ้ะ ทำทั้งกินทั้งห่อนะทุกคนก็จะเยอะหน่อยเนาะ เหมือนเดิม เขย่ากระป๋องเอ่ยขวดนิดนึง เดี๋ยวเราปรุงรสจ้ะ ก็ พริกไทยดำจ้ะ ไทยดำ ใส่เกลือ มานี่ก่อน เดี๋ยวตัด ตัดเปรี้ยวด้วยซอสมะเขือเทศนิดนึง
Vad är det här för något?
ปลา ปลาทอดใส่
Ah, torsk.
ทอดไหนดอลลี่ปลาดอลลี่
Ah, lolli.
ใส่กุ้งกับหอยลงไป ตกใจ น่ากินแล้วแม่ เส้นเราก็ได้แล้ว คลุกเลย เหลือนิดนึงไว้ห่อข้าวให้อเล็กจ้ะ ยกไปก่อน เดี๋ยวเอียงไปทางนู้นหน่อย อุ๊ยกระเด็นใช่ไหม ยังร้อนๆ เอ่อปลาทอดแมทธิวบอกว่าไม่ให้เอาไปคลุก เออทางนั้นเดี๋ยวแม่จะใส่จานไว้แล้วกัน เนาะ
อืม
จัดไว้บนจานเสร็จแล้วจ้าทุกคนสปาเกตตี้ซีฟู้ดสปาเกตตี้ frutti di mare
อืม
ใช่ไหม
อืม
ใช่
ใช่
ไปจัดจานกัน
อืม
เดี๋ยววางก่อนจ้ะเดี๋ยวค่อยจัด
อืม
ซอส
อะไรอีก
ก็มีหอยมีกุ้งแล้วก็มีปลาอุ้ยแล้วปลาปลาทอด
กุ้ง อุ้ย
มีกุ้งมีปลา
เหมือนนักเก็ตไก่เลย
เหมือนนักเก็ตไก่ เหรอ โอเค ซอสฉ่ำๆ เหมือนเดิมจ้ะกินกับแมทธิวสองคนเนาะ คนละจาน ส่วนอันนี้ก็ พ่อกิน แล้วพ่อก็ห่อ แดด วันนี้แมทธิวไปเสื้อแขนสั้นดูดูแขนเมื่อเช้าสิ แขนเมื่อเช้า แขนโซโซ
อ้าว
ดูฟุตบอลเมื่อเช้า
Ja, det var lite värre än vad jag trodde.
ต้องทาต้องทาครีมไว้นะเพราะว่าไม่อย่าให้มันแห้งถ้ามันแห้งแล้วมันจะเจ็บมาก
มันไม่เจ็บ
เจ็บครับโอ้ยดูลูกข่อย <laughs> เพื่อน
ลูกไซลา
ลูกไซล่ะเป็นจะไดล่ะ เป็นเป็นฮ้อนฮ้อน
ฮอน
ยี่สิบสององศา
อืม
โอ้ยคักแน่ ไปะวาชุกุด กินกันสองคน
แต่ว่าในเมืองไทยมัน
เมืองไทยร้อนกว่าครับลูกเออ
อีกสิบองศา อีกสิบอีกสิบองศา
อีกสิบองศาจะเท่าเมืองไทย
โอ้ย
แต่มันร้อนเท่าเมืองไทยเลยนะลูก ใช่ไหม มันเป็นจะได
อืม
แมทธิวบอกอย่าเอาปลาคลุกนะแม่ <laughs> แมทธิวบอกไม่ให้เอาปลา แม่ว่าจะคลุกอยู่มันจะอร่อยกว่า <laughs> เป็นจะไดมันฟิน
มันอร่อย
มันอร่อย แต่พูดถึงเราไม่ได้กินนานมากแล้วเนาะ
อืม ถ้าไม่ได้กินนานก็อร่อยกว่า
เหรอถ้ากินบ่อยก็ไม่อร่อยเนาะใช่ นานๆกินทีอร่อยครับ เหมือนที่ตัวเองไปกินในพาสต้าเนื้อที่นู่นน่ะ
อืม นั่นเอง
อันนั้นอร่อยอืม นี่อ๋อ
Fick den?
อัคคุรัต
Nugget ไก่
นักเก็ตไก่
อืม
แม่ไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะ จะทอดอย่างเดียว
Nej, jag spiser för. Så.
ใช่แต่อันนั้นน่ะปรุงอันนี้ไม่เคยปรุง
Jag huskar.
อันนี้ไม่ได้ปรุง ก็ปลาชุบแป้งทอดไง
อืม
ตอนแรกจะเอาไปคลุกกับอันนี้ตัวเองบอกไม่ให้คลุก
ปลามันเค็มมั้ง
ปลามันเค็มเพราะเอออาจจะปลาเค็ม
โอเค
เพราะว่าแม่ไม่ได้ใส่เกลืออะไร
ถ้างั้นเข้าใจ
คลุกแค่แป้งไอ้นี่เฉยๆแป้งทอดกรอบ อืม
รู้ไหมทุกคนอเล็กเป็นคนที่พูดเข้าใจเข้าใจไม่ได้
ว่า เอาเขาก็พูดเหมือนพ่อเขาไง
อืมพ่อกับอเล็กชอบพูด
เขาใช่
คุดชัย
เออคู่ชาย
มันคืออะไรทุกคน
เออ แต่ทุกคนก็ฟังเข้าใจ
อืม
ภาษามันก็ยากต่างกันแหละ
อีหลีนะ อืม
แม่ถึงไม่อยากคุยกับพ่อไง
อืม
เราเราอยู่ที่นี่พอเราคุยกับคนข้างนอกเราก็ต้องใช้ภาษาที่นี่ใช่ไหม แม่บอกพ่อเลยว่าถ้าไปเมืองไทยตัวเองก็ต้องคุยภาษาไทยกับคนไทยนะ
อืม
ใช่ไหมแมท
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นครับ
ก็ต้องเป็นอย่างนั้น อะไรยี่สิบปีไม่พัฒนาอะไรเลยได้แค่คำว่าอร่อยอย่างเดียว
อืม
ป่านนั้นก็ให้คนไทยเรียนภาษา ตัวเองยังไม่เรียนภาษาคนไทยเลยอยากมีเมียคนไทย นินทาพ่ออีกแล้วอ่ะ ไม่ใช่แก่เกินเรียนหรอกแต่ว่าไม่ใส่ใจไง
อืม
คือไม่ใส่ใจเราไม่ใส่ใจภาษาของเราอ่ะ มันก็เลยทำให้น่าเบื่อ ก็ดูพ่อที่พูดภาษาอังกฤษแม่ก็เข้าใจพูดภาษานอชแม่ก็เข้าใจพูดภาษาสเวนแม่ก็เข้าใจตัวเองไม่เข้าใจภาษาไทย สนทนากับลูกก็ไม่ได้
สนทนา
เออสนทนาคือการพูดคุย เออ
สนทนา
อืม
กระเด็นใจหน้า
กระเด็นใส่หน้า
กระเด็นใจจมูก
ไปเอากระดาษ
แม่ได้นมแก้วหนึ่งแม่ชูได้นมแก้วหนึ่ง
เออได้นมแก้วหนึ่ง
แม่ชูก็ดื่มตอนถ่าย
อืมแม่ อร่อยจังอ่ะ
อืม
ทุกคนอร่อยดิ อืมปลามันเค็ม ไม่ใช่ ที่ปลาเค็มอ่ะเพราะว่า อาจจะมาจากน้ำมันที่แม่ทอดแล้ว
อื ม
เพราะว่าแม่แม่ไม่ได้ใช้น้ำมันเก่าใช้น้ำมันโอ้ไม่ใช่ได้ใช้น้ำมันใหม่ใช้น้ำมันเก่าที่เราใช้ ครั้งหนึ่งครั้ง
อ๋อ
อืม ทอดไก่หน่อย
ทอดไก่
อืม
ไก่ทอด ปอบ
อืม
แม่ชิมปลายัง
อืม
แม่ชิมปลาหรือยัง
ยังไม่ชิม
ชิมน้อยมันแซ่บดีแซ่บแซ่บแซ่บ
เหรอ อืม
อืม
กรอบนอกนุ่มใน
อีหลี อืม
อร่อยดี
กรอบออกนุ่มใน
อืม ไปกินชานมไข่มุกกันไหม
มันมันแพง
หืม
มันแพง
มันแพง
En liten kostar typ sextio nu.
มันขึ้นเนาะ
En liten kostar typ sextiofyra.
ขึ้นจากห้าสิบสี่โครนเป็น หกสิบ
Si.
ไอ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 นี่เล็กเนาะแก้วเล็ก
อืมมันคืออหยัง
อืม อืม ตัดผมทรงใหม่หน่อย
อืม
ผมมาตัดทรงใหม่หน่อย
Nej.
อืม ไม่เป็นจะได้หรอ
Kommer, kommer aldrig byta.
ทำไมอ่ะ
Kan inte.
เอาแล่เล่นเถอะเนาะฮึ แสงแดดมันคักคักมันเข้ากล้องแล้วมันสีไม่สวย
อืม มันอร่อยอยู่
อร่อยมาก มะเขือเทศสดๆที่เอาไปจี่ก็อร่อย
อืมอืมอืม
ได้มะเขือเทศไหมอันนี้อร่อยมาก ลองกินดู <laughs> อันใหญ่อะตัวเองได้ไหม ลองกินดู <laughs> ไม่อร่อย <laughs> แมทธิวเป็นคนที่ไม่กินมะเขือเทศเนาะ
Det, det är äckligt men det รสชาติแปลก
อืม Men du kan spisa som morsa.
Ketchup,
อืม
pizzasås.
อืม สดสดไม่กิน สดสดมันกินยากอืม
อุ้ย
อืม เจ็บก็บอกแล้วว่ามันเจ็บ
มันไม่เจ็บมัน มันแอช
อืม มันเจ็บครับ
นม ไม่ใช่ตอนอาบน้ำมันเจ็บ
วันนี้ไปเห็นแตงโมลูก ขนาดเนี้ย ลูกหนึ่งน่ะประมาณสิบกิโลได้
ซ้ำหัวมันที่บอก
เจ็ดถึงสิบกิโลได้ใหญ่กว่าหัวแมทธิว
อุ้ยมันใหญ่อีหลี
แม่ว่าจะเอามาคิดดูว่าแม่จะเอามาได้ยังไงก่อน
แม่จะถือได้ไงก่อน
มันถือมาแต่มันต้องหยุดพักอ่ะ มันคือมันเป็นสิบกิโลอ่ะ ลูกหนึ่งอ่ะ คิดถึงแมทธิวเลยเพราะว่าแมทธิวชอบกินไงทุกคน
ไม่ใช่คิดถึงแมทธิวเพราะว่ามันซ้ำหัวแมทธิว
กิโลละ มันซ้ำหัวแมทธิวคิดถึงแมทธิวเพราะว่ามันซ้ำหัวมันใหญ่กว่าหัวมันไม่ได้ซ้ำ ซ้ำหมายถึงสับเท่ากัน
แม่เป็นคนที่ ถ้าเห็นอะไรใหญ่ๆก็คิดคิดแมทธิว
คิดถึงแมทธิวไม่ใช่แต่แตงโมตัวเองกินอยู่คนเดียวอ่ะ
อืม
หยองมันก็ไม่ชอบกิน
เพราะมันมันมีเม็ด
เออ
เขาไม่ชอบเม็ดเขากลัวเม็ด
ก็เห็นแตงโมก็เลยคิดถึงว่าจะหอบมาให้ลูก แต่ว่าโหมันหนักมาก
<laughs> มันไม่เลย
<laughs> เดี๋ยวให้แมทธิวไปหอบเอาเองไหม
ปลา เขาแย่แบบ
อืม หนักมากแม่จับดูแล้วอืมเอาเอาดีหรือไม่เอาดีเอาดีหรือไม่เอาดีไม่เอาดีกว่า
เข้าใจ อุปลามันใช่
ปลาอร่อยอืม กินเมื่อจานเลยพี่น้องกินกับแม่สองคน ดีดไอ้ไขมันแม่ ดีดเห็นไอ้พุ่งนิดหน่อยดีดของมือมันอยู่ว่าดีดไขมันแม่